ติ๊กเกอร์ เราจะ ดูไดโนเสาร์ค่ะ โอ้โห
ซื้อบัตร
อุ้ยลานตรงนี้เรายังไม่เคยมาเดินเลยนะพ่อเนาะ
เขาเพิ่งสร้างไปเดิน
ลองกินหน่อยอีกไหมลูก
อ่า ข้างในมีสวนเก๋จัง ผู้ใดคือซีเว่นครับ
<laughs> เนาะ
อ่า
เหมือนเนาะ
น้องน้องไม่กินก่อนนะ
กินนมกันไหมคะ
ไม่ถือนมไปด้วยไปไปหาที่ป้อนข้างในก็ได้ เขากินล่าสุดตอนไหน
ก็กินตอนอยู่วัดไง
เอามามาลองดูก่อนที่ไหน เอาน้องใส่ปากเขาตอนนี้
อันนี้น้ำเราใช่ไหมนี่
อืม น้ำมันอยู่
เขาเม้มปากไว้เลยนะเนี่ย โอ้โหทารากินนมนอกสถานที่ เงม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 
ยิ้ม
เงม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  โอ้โหดูท่ากินนมนะคะ ดูท่ากินนมเด็กหญิงทาดานะคะอ้าปากอยู่นะพ่อกินอยู่นะ โอ้โหถ่ายมาให้ดู ตอนโตนะทาดากินนม
กินอยู่เลยลูก
งึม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 
ไม่ได้ไม่อยาก
จะกินอีกหรือจะเล่นหนูอะ จะกินหรือจะเล่นจริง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 
โอเค อ้าวยังยัง
เข้าลิ้นดันออก
อันนี้ดันออกปิดฝาไว้ดีเลย โอ้ เสียงเสียงเสียงลำโพงแตกลูก
โอ้โห เอา ก็เสียงพี่ไดโนจริง
ในไดโนเสาร์
อุ้ยพ่อไข่ไข่เปิดได้ด้วย แม่ว่าแม่ตื่นเต้นกว่าหนูอีกนะเนี่ย
เอ้าหนูชอบหนูก็ชอบเหรอหนูหนูก็ชอบหนูก็ชอบเหรอ หนูก็ชอบเหรอหนูก็ชอบเหรอ ไป
เอาถือยังไง
เอามันสะพายให้กระเป๋าเออ
ไม่กระเป๋านี่ใช่ระดาพายได้อยู่
ว้าว ไดโนเสาร์ตัวเล็ก ไดโนเสาร์ตัวเล็กน้อง เห็นทำออกเหมือนแล้วตรงนี้
โอ้โห
เหมือนพลาสติก
ไปซื้อบัตรก่อนนะคะ
สี่สิบบาทค่ะ
อืม
หกสิบบาทขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้มาแล้วนะคะบัตรค่ะ สะพาน
เวลามาหาข้าว
ทาดาดูฟรี
หาข้าวเหมือนแน่
อะไรพ่อ
ใช่ใช่ อืม
อ่าฮะ ใครตื่น
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ใครตื่นเต้น
ออกมาไม่รับไม่เป็นไรจ้าถ่ายรูปครอบครัวได้เลยนะคะ
อ่ะ
ถอดแมสได้นะจ้า
ว่าถ่ายอื่นบ่เอาถือ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ออกมาไม่รับไม่เป็นไรจ้า
มันก็อ๋อ
อ๋ออ๋อ
มองกล้องนะจ้า
ทาดา
อ่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
<laughs>
อืม
โอ้เขาตัดทิ้งหมดนี่
เนาะพ่อโอ้ยเธอได้ ลองถามพี่เขา <laughs> ถามพี่เจ้าหน้าที่ดู ไปเสียบก็ติดเลยล่ะนี่ ทาดา ทาดาจะได้ได้จูบแล้วนะแก จริงจริงจริง
ต้องถามเขาดู ถามเจ้าหน้าที่
ไอ้แม่ตื่นเต้นกว่านะคะ แม่ตื่นเต้นกว่าค่ะ สเตโซกอส ว้าว อ๋อสเตโกซอรัสนะคะเพื่อนๆ อือหือ อ่าเย้ ค่ะ จริงจริง
นี่บ้านเดียวกันของอยู่บ้านนี่
ใช่
อีในฐานะ
ทาดากลัวไหมลูก
พันธุ์อะไรบอกชื่อพันธุ์ด้วย
สเตโซกอนโซสเตโกซอรัสค่ะ นี่ไงพ่อ มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ชดาคิดว่าเห็นไหม คนเดินผ่าน ก็จะขึ้นนี่นี่นี่เห็นไหม เฮ้ยดาดา กลัวไหมลูกเสียงอะไรลูกเอายิ้มยิ้มยิ้มชดาไม่กลัวเลย เก่งจังเล
ดู
ย
ก็ต้องไข่ใช่
ว้าว ว้าว ไข่ไดโนเสาร์สเตโกซอรัส นี่
อันนี้คือตัวแม่
อันนี้คือตัวแม่ อันนี้คือตัวลูกค่ะ โอ้โห อุ๊ยพ่อพ่อตัวนี้ โอ้โห อลังการมาก ฮาลาซอโร โลโลฟอสโอ้โห เหมือนกิ้งก่าหงอน โอ้โห ฮาลาซอโกลัส โอ้โห โอ้โห
ค้นพบทวีปอเมริกา
โอ้โหทาดาดูสิลูก
ตาดาไม่กลัวเลย
ทาดาทาดากลัวไหมคะ
ตาดาไม่
ทาดากลัวไหมคะทาดาไม่กลัวเลย
ตาดาเก่งมาก
เอาพ่อเราเดินไปทางไหนก่อน
ลงมานี่ ไม่ค่อยวนออกมาเนี่ย
โอเค
ข้างในก็ไม่มีอะไร
โอ้โห โคตรคุ้มเลยคนละยี่สิบบาทค่ะ ทาดาดูฟรี <laughs>
มีพระเอกของเรา จะจะอยู่ในหนัง อยู่ในหนังเกือบทุกเรื่องหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์นี่
ใช่ใช่
ตัว
อะไรนะที่เราเรียก
อะไรวะ
<laughs> พูดอย่างนี้
ไดโนเสารัสวะ
ตัวนี้แบบหน้าเขาโคตรโหดเลย
เออ ไม่ใช่ตัวอยู่ข้างในด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราจำได้ไม่ไม่ใช่ โอ้โหทาดา โอ้ย
พระเอก นานาไม่กลัวเลยสุดยอดนานาไม่กลัวนานาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเลยค่ะ
ธดากลัวไหมคะธดากลัวไหมคะ ธดายิ้มใส่เลย
นานาชอบ บรรยากาศก็ดีเนาะ
ใช่
นี่ไข่
แนะนำเลยนะคะใครจะมา
ไข่ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสเล็ก อ๋อ
อ๋อจำได้แล้วทีเล็ก <laughs> ทีเล็กค่ะ
ทีเล็กเลย
ว้าวไข่ทีเล็ก
สับปะรดเหมือนบ้านเราได้พันธุ์เดียวกันเลยเนี่ย
เออใช่พ่อสับปะรดพันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกัน ทีเล็ก
โอ้โห อลังการ
ให้ทาดาถ่ายรูปกับทีเล็กหน่อยเถอะ
ทาดา
มาถ่ายถ่ายรูปนิ่งเอาเอา
ไม่ได้ชนะดาไลฟ์สดอยู่
โทรศัพท์
เอาเอาไว้ดูตรงนี้ก็ได้
ทีเล็ก กินเด็กคนนี้ไหมทีเล็ก็
ทีเล ก
ท่านมอบเด็กคนนี้ให้นาย
โอ้โห มันสั่งนะ ถ้าลูกมาเห็นตอนโตทำไงเดี๋ยว
ทีเล็ก
ทาดากลัวไหมคะ
ธนาคนเก่งธนาคนเก่งธนาคนเก่ง
ทาดากลัว ทาดาไม่กลัวเลยเหรอลูก พ่อเขาหลับตาโคตรเหมือนเลยตัวเองดูตาเขา
กระพริบตาไม่หรอก
เออเวลาเขากระพริบตานะนั่นน่ะนั่นน่ะ โคตรเหมือนเลย
ถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วย
เอาเพื่อนดูโอ้โห ตอนเขากระพริบตานี่โคตรเหมือนเลยนะเพื่อนๆ
อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับที่จังหวัดอุดรเด้อ
ไม่ใช่จังหวัดหนองบัวลำภู
เออจังหวัดหนองบัวลำภู ก็ติดติดกันกับอุดรนั่นแหละ สุดยอดคุ้มค่ามา
พ่อ ตอนสามควานชลาวนไปด้วยมันไม่น่าจะไป วน แกลิงมีมัดโอ้โห
อันนี้ไม่ไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อ ไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อค่ะ
ไปแล้วชดาขี่พ่อไปแล้ว จริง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  จริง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  โอ้โห ไปลูกไป พ่อทำอะไรพ่อพ่อทำอะไร จริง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 
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดูชื่อเด็กชายทารานะคะทุกคนค่ะ
โอ้โหตัวนี้มีอะไรเนี่ย
เฮ้ยตื่นตื่นบุกกูก็ตื่นตื่น ตื่นได้แล้วเพื่อน
ส
ข้าว
ไปโนซอรัส
ตื่นได้แล้วเพื่อน
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วค่ะนั่นไง โอ้
โอ้ยเดี๋ยวจะกลัวจริง
<laughs>
เดี๋ยวนมมากกว่า
ใช่พ่อลองลองไปนั่งนั่งนั่งตรงกันขอนไม้
ลูกคือมันมีคนถามด้วย
นี่นี่ถามเขานี่
เอออันไอ้ต้นไอ้กิ่งจันผาที่ตัดทิ้งแล้วเอาเอาไปปลูกต่อได้ไหมครับ กิ่งกิ่งจันผาที่ที่อยู่ตามริมทางที่ตัดทิ้งไปนั่น
กันได้เหรอคะ
นะครับ
นี่นี่ต้นอันนี้ละต้นจันผานี่ละจันใดก็เอื้อน
ต้นต้นอันนี้ที่มันอยู่ ที่ที่ทิ้งไปตามริมทางครับผมว่าถ้าเกิดที่ผมผมไปปลูกต่อ
ได้ค่ะ
ได้แล้วนะครับ เสียดายทำเพื่อปลูกสวย มันปลูกง่ายครับเสียบ
ใช่เสียบเสียบเราไม่มีที่
ขอบคุณมากมาก
ก็เลยต้องทิ้งไว้แบบนั้นค่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อสุดยอด อย่าร้องลูกหิวนมหิวนมลูกหิวนม
ดื้อๆหิวน้ำ
ไปหาที่ป้อนนมไปหาที่นั่งป้อนนม
อันนี้มันเป็นหินเทียมเนี่ยเนาะ
หินเทียม
เอามาหามาป้อนนมลูกมา เออเหอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสากินเนื้อโอ้กินผัก
ไอ้ดูเขาจับไข่ไว้ด้วยนะ ไอ้เขาจับไข่ไว้ด้วย
มีที่พวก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 ที่ตัดทิ้งอย่างนี้อยู่แถวริมทางนะครับนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
แจ็คไม่ชอบ
มันมันถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินก็ ลด ก็ไม่เสียดาย
นี่เราชอบตัดกิ่งคือคือมันออกเร็วด้วย
แต่ถ้าโดนก็แตกออกเรื่อยๆครับครับผมขอบคุณมากครับพี่
แตกเร็วด้วย
อ้าวในเสา
พอพามากินนมอยู่ตรงนี้ดีกว่ามั้ง โอ้โหพันไข่ตัวอะไรลูก โอวิเลปเตอร์ โอวิเลปเตอร์โอ้โห
อืมจะว่าอยากได้ลูก
ต้นโอ้ ต้นจังสวยมากเลย
เอาไปปลูกอยู่แถวไหน
ไดโนปาร์ค
โหมาเนี่ยเลยลูก
โอ้โห สวยมากมากเลย
โอ้ มันอยู่ว่ามันหาที่ป้อนนม อะไรนะตอนนี้กินแล้วนะ กินแล้วหมดแล้วกินอะไร โอ้กินแล้วกินแล้วมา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 
มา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 
ไป ไปแล้ว ย้อนกลับลงไปทางเดิมลูก ไปแล้ว
อืม ไดโนปาร์คค่ะ ไดโนปาร์คหนองบัวลำภู โอ้โหตัวโคตรยักษ์ พันคอยาวนะคะเพื่อนๆโอ้โหไปแล้วคุณพ่อกับคุณลูก แบคิโอ แบคิโอซอรัส คอยาวโอ้โหคอโคตรยาว ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะคุณพ่อของคุณลูกไปแล้วทารางงอแงนิดหน่อย อย่างนี้ทาดาเริ่มงอแงแล้ว ขอไปทางนี้ ขอไปทางนี้นะคะทางนี้ยังไม่ได้เดินเลย ว้าวคุ้มค่ามากๆเลยเพื่อนๆคนไหนอยากมามาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เทอรานูน เทอราโนดอนหรือนก ในนี้อยู่ในหนังก็มี แองคี โลซอรัส แองคิโลซอรัสค่ะ แองคิโลซอรัส โอเค พ่อลูกอยู่ไหนนะ
เจอไดโนเสาร์
ค่ะเป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะ
<laughs>
ก่อนได้นะคะร้อยห้าสิบพร้อมกรอบจ้า
โอ้ยจะได้หลับตา คุณสั่ง พ่อมา โอเค โอเคทาดาบ๊ายบายก่อน ทาดาบ๊ายบายก่อน ยิงเธอ บ๊ายบายค่ะ